ตะวันบาร์เบอร์สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูตัวกระเป๋าที่ใช้เป็นเครื่องมือใส่อุปกรณ์ของช่างตัดผมกันนะครับนะครับ ขนาดความกว้างจากซ้ายไปขวาตัวนี้ ห้าสิบห้า เซน ความสูง สามสิบสาม เซน ความกว้างตรงจุดนี้นะครับ ตรงนี้ถึงตรงนี้ สิบสี่ เซน ตัวกระเป๋าเนี่ยก็เป็นกระเป๋าที่มีน้ำหนักประมาณหนึ่ง ถือว่าหนักนะครับ แล้วก็ขอบเนี่ยจะเป็นตัวอลูมิเนียม แล้วก็ข้างหน้านี่ก็เป็นวัสดุคล้ายๆหนังแข็งนะครับ มีหูหิ้วตัวนี้เอาไว้ล็อกสายสะพายนะครับ ในกระเป๋าก็แสดงว่าให้สายสะพายมาด้วย แล้วก็ด้านล่างก็จะมีตัวหมุดสี่ตัวนะครับ เอาไว้สำหรับวางในแนวนอน แล้วก็มีหมุดตรงขานี่อีกสี่จุดนะครับ เอาไว้วางในแนวตั้ง สามารถวางได้ทั้งตั้งทั้งนอนเพื่อป้องกันการเป็นรอยนะครับ ในส่วนด้านหลังเนี่ยมีตัวบานพับมาให้ สาม อัน หนึ่ง สอง สาม เพื่อเพิ่มความแข็งแรง เพราะว่ากระเป๋าเนี่ยไซส์ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ ก็มีตัวล็อกเป็นใส่รหัสนะครับ การเปิดจะเปิดแบบตัวกระเป๋าเจมส์บอนด์นะครับ ก็เปิดอย่างนี้เลยนะครับ สอง สองข้างซ้ายกับขวา ก็หน้าตาดี เดี๋ยวมาดูข้างในกันครับว่าเราก็เปิดขวาซ้ายนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาดู อลังการงานสร้างมากนะครับ ภายในเนี่ยด้านบนก่อนก็เป็นบุหนังนะครับ สีน้ำตาลสวยเชียว แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่ใส่อุปกรณ์น่าจะเป็นพวกกรรไกรก็ใส่กรรไกรอย่างนี้ แล้วก็เสียบล็อกลงมาอีกที ด้านนี้ก็จะเป็นที่ใส่หวีนะครับ มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ช่อง ส่วนด้านล่างนะครับ มาดูด้านล่างกันก็เป็นที่วางปัตเตอร์เลียนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ทางขวานี่ก็เป็นกล่อง อันนี้เป็นตัวใส่อุปกรณ์นะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดฟองน้ำ ฟองน้ำตัวนี้ถ้าเราหยิบออกมาดู อ่ะ เราก็จะได้พื้นที่ตัวนี้เป็นตัว L ใหญ่ๆตัวหนึ่งนะครับ ในของฟองน้ำเองเนี่ย มันก็ถ้าเราลองงอดูเห็นไหมฮะ มันจะเป็นฟองน้ำประเภทที่เราดึงออกมาเป็นจุดๆได้ อันเนี้ยเราสามารถหยิบดึงออกมาได้เลย เพื่อทำเป็นร่องที่เราจะวางของก็แล้วแต่จะประยุกต์กัน ขาพับอันนี้ถือว่าดีเลย เพราะว่าเป็นขาพับประเภทล็อก เวลาที่เราดันไปปุ๊บเนี่ย มันจะมีจังหวะล็อกให้เพื่อไม่ให้มันตีกลับนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นขาพับปกติเนี่ย มันไม่มีตัวล็อกกันตีกลับเนี่ย สักพักเนี่ยมันจะพับตกลงมาใส่หน้าเรานะครับ ไอ้ตัวนี้ก็จะค่อนข้างดีนะครับ มาเรามาดูภาพใหญ่กว้างๆกัน ก็ใช้ได้ ลองใส่ตัว Wahl Super Taper นะครับ เป็นปัตเตอร์เลียนแบบมีสาย ด้านนี้เราก็ใส่สายใส่ตรงก้นเข้าไปนะครับ แล้วก็ เอาสายออกก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ตัวตีนตุ๊กแกเนี่ย มันจะมีตัวสไลด์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาเข้ามาในช่องสไลด์นี้ ขานี้จะได้ไม่หักนะครับ แล้วก็ล็อก อ่ะ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สายไฟแล้วก็เอาหลบข้างๆ สวยๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลองเอาตัวเป็นไร้สายใส่ดูนะครับ สมมติเอาวอลตัว Magic Clip นะครับ ใส่ด้านนี้ ก็ใส่ตูดเนี่ยเข้าไปในช่องเลยนะครับ ช่องนี้ก็จะมีความลึกประมาณสักนิ้วหนึ่ง ใส่เข้าไปแล้วก็ตัวนี้ตีนตุ๊กแกก็อ้อม อ้อมขาตรงนี้นะครับ ล็อก อาจจะมีแกว่งนิดหน่อยตัวนี้นะครับ ลองกลับข้างดู เอาหัวลง ฟันรองเบอร์รอง อันนี้ทำเป็นกล่องนะ หากล่องพลาสติกมาตัวหนึ่งมาใส่นะครับ น่าสนใจนะครับตัวนี้ แต่ด้วยความที่ขนาดมันใหญ่เนี่ย ถ้าตามความเห็นส่วนตัวก็เอาไว้ที่ร้านก็ไม่เลวนะครับ ใช้อย่างนี้วางที่โต๊ะหน้าเคาน์เตอร์ทำงานของเราเลย เปิดมาปุ๊บทำงานได้ ทำงานเสร็จปิด กลับบ้านได้เลย ครับก็หวังว่าตัวคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ ที่จะใช้ประกอบการตัดสินใจซื้ออุปกรณ์กระเป๋าใส่เครื่องมือช่างนะครับ ตะวันบาร์เบอร์ สวัสดีครับ